มาดูว่าฝรั่งเศสนะครับแดงปาตู แล้วก็มูซาวีอิหร่าน น้ำเงิน รูปร่างฝรั่งเศสจะยาวกว่านิดนึง
แอนโทนีปาโตฝรั่งเศสนั้นอายุ 20 นะครับ ในขณะที่ นักมวยจากอิหร่านมูชาวี 28 ครับก็ถือว่าฝรั่งเศสรู้สึกกว่าครับ มวยทางด้านมุมแดงนะครับ แข้งนะโอ้สูงยาวมากมวยซ้ายครับอิหร่านเตี้ยสั้น นี่เป็นคู่สองนะครับ
มีสิทธิ์น็อกด้วยมีสิทธิ์น็อกนะคู่นี้โอ้ เล่นโยน เล่นโยนเขาสองจังหวะ ฝรั่งเศสนะครับแดงน้ำเงินอิหร่าน
ก็ดีกรีแชมป์โลก โกลเด้นเบลนะครับในเครือจักรภพอังกฤษแล้วก็แชมป์ยุโรปรุ่นมิดเดิลเวทครับดีกรีเยอะนะครับสำหรับ แอนโทนีปาโต้นักชกจากฝรั่งเศสคนสูงนะครับ ถนัดสองการ์ดด้วยครับซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ อิหร่าน 28 ครับมูชาวี
ต้อนเลยต้อนเลยฝรั่งเศสต้อนเลย ฝรั่งเศสเป็นมวยและตัวใหญ่ด้วย
ผู้ชนะคู่นี้นะครับจะไปเจอกับยอดแสนไกลเฟอร์เทคดูซิว่าใครจะคู่ควรกับยอดแสนไกลครับ
กระชากตีครับ เป็นเลยนะครับระดับดีกรีแชมป์ ท่านผู้ชมชมแล้วก็ดูฟอร์มด้วยครับว่าฝรั่งเศสกับอิหร่านคู่นี้ใครชนะใครจะเจอกับยอดแสนไกล
โดนอีกแล้ว
อิหร่านถ้าจะยุ่งครับ
ตัวเล็กกว่า วันนี้ต้องขอบคุณนะครับดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ ไก่ย่าง5ดาวนมสดเมจิแล้วก็มาซื้อในงานนะครับไข่ไก่นี่แพ็คละเพียง75 บาท
75ตกฟองละ10 สลึงนะครับ2.50 บาทข้าวสารอาหารแห้งซื้อเลยครับ ของกินของใช้ไม่ต้องกลัวนะครับว่า CP ไม่มีสินค้าจำหน่าย ขอเพียงอย่างเดียวพี่น้องอย่ากักตุนเท่านั้นนะครับ สินค้ามีเยอะครับเพียงแต่ด้านการขนส่งนั้นซึ่งไปสนาม9เหรียญผลิตภัณฑ์อาบาเช่ยาหอมตราดอกทองยาทาแผลดรเทวิตน้ำมันยาตรามาวิน
มาชมต่อนะครับ ก็9 เหรียญนะครับ เรื่องของแข่งด้วยแล้วก็ซื้อน้ำไม่อ้วนนะครับน้ำมันรับเป็น รายนี้นะครับให้โฆษณามาด้วย 84 แผ่นนะครับ ชาติอิหร่านลงไปแล้ว
ลุกขึ้นมาช้าครับ ด้วยช่วงยกที่เสียเปรียบนะครับมูซาวี สั้นกว่าต้องใช้วิธีนี้ครับ จับใต้ปีก แล้วตีครับแต่ว่าไม่ใช่งานง่ายไม่ใช่งานง่ายครับฝรั่งเศ ยาวเหลือเกิน
ก็เรียกว่า โชคไม่ค่อยดีครับสำหรับอิหร่านในการจับฉลากนะครับเจอกับสูงยาวใหญ่เหลือเกินนักชกชาวฝรั่งเศส ดูซิว่าจะมีไม้ตายอะไรครับ
นี่คือมวยมาราธอนซึ่งบริษัทโตโยต้าและซีพีให้การสนับสนุน นี่คือสนามที่ 5 นะครับ
ปีนี้ครับ
หรือว่า เป็นสนามใหญ่นะครับเงินรางวัล100,000 1,500,000 บาทครับรถยนต์โตโยต้าอีก1 คัน มูลค่า600,000เศษ ก็รวมแล้วมูลค่าทั้งเงินสดก็2 ล้านต้นๆ
เรียกว่าเป็นมวยรอบที่มีเงินรางวัลเยอะที่สุดนะครับแล้วก็ยังแข่งขันจบภายในวันเดียวรู้ไปเลยว่าใครจะได้รับเงิน1 ล้านแล้วก็รถกระบะอีก1 คันครับ
เราต้องขอบคุณโตโยต้านะครับทำให้มวยไทยนั้นมีสีสันเป็นอย่างยิ่ง และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้น ผู้บริหารโตโยต้าครับได้ให้การสนับสนุนรถยนต์โตโยต้าวีโก้แชมป์ โฟวิวจำนวน 6 คันนะครับให้ทีมงานข่าวช่องเจ็ดสีได้ใช้ลุยทำข่าวในช่วงน้ำท่วม เวลานี้ ขอบคุณตำรวจทางหลวงนะครับ การจราจรช่วง 2 วันที่ผ่านมานั้นถือว่าสาหัสมาก แล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากตำรวจทางหลวงทุกพื้นที่ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการถ่ายทอดสดนะครับบริษัท PPI โพลีนชีวอินทรีย์จำกัดผู้ผลิตจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์โรทูมิกซ์ปุ๋ยโรมิกซ์ TPI บริษัทธนกรพัฒนาจำกัดผลิตผู้ใหญ่ดีและผู้ชมบริษัทการท่องเที่ยวไทยจำกัดและผู้เปิดและ CP ครับรถยนต์พิเศษไพฑูรย์รวมทั้งคณะผู้บริหารของ CP ทั้งหมดครับ ก็ของเครื่องใช้ของกินจำหน่ายที่นี่ถึงวันที่ 30 ครับในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด
แล้วก็ฝากไว้เลยนะครับว่าพี่น้องประชาชนนะครับไม่ต้องไปกักตุนเลยทีเดียว CP ไม่มีหมดนะครับซื้อได้ตลอดเลยนะครับซื้อได้ตลอดเลย รถยนต์พิเศษไพฑูรย์นะครับก็เรียนให้ทราบเลย
คุณนี่
มาถึง ยกสุดท้าย
พี่น้องเราที่ต้องการใช้จังหวัดนครราชสีมาเป็นศูนย์พักพิงนะครับท่านผู้ว่าเปิดให้วังน้ำเขียวปากช่องสีคิ้วปักธงชัยเป็นศูนย์พักพิงของพี่น้องเรานะครับขึ้นมาพักที่นี่ครับ
โอ้ยสองชั้นเลยนะครับ เรียกว่าสองชั้นเลยทีเดียวนักมวยจากฝรั่งเศส โอ้ยหัวจิ้มลีลายอดแสนไกลดูไว้ด้วยนะครับยอดแสนไกลดูไว้ด้วย
ก็ เรียนย้ำอีกนิดนะครับพี่น้องที่จะขึ้นมาพักพิงที่สี่อำเภอของ นครราชสีมาครับแจ้งความประสงค์ไว้ที่ทุกอำเภอนะครับทั้งวังน้ำเขียวปากช่องสีคิ้วและปักธงชัย
แล้วก็ ตอนนี้ก็ ในเรื่องของเอาใจช่วยนะครับน้ำนี่ลดลงเร็วๆนะครับลดลงเร็วๆ
พี่น้องเราประสบปัญหาถูกน้ำท่วมต้องอพยพต้องหนีภัยแล้วก็โอ้โหน่าเป็นที่น่าเวทนาจริงๆนะครับ เป็นภัยธรรมชาติที่ ทุกคนก็ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเมื่อเกิดแล้วทุกภาคส่วนก็พยายามที่จะหาทางหนทางแก้ไขให้ดีที่สุดนะครับ การขึ้นของ นักมวยจากฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ทุกฝ่ายก็ร่วมมือกันหมดยกสุดท้ายพักครู่เดียวก่อนครับ
อ๋อ ครับผม มันโดนเย็บไป13 เข็ม เนี่ยมันจะมาเกี่ยว เพราะว่าผมจะเอาติดคุกแกแล้วมันลงมาเกี่ยว เนี่ยผมบอกตำรวจบอกว่าโอเควันพฤหัส
นักมวยฝ่ายแดงวันนี้ฝรั่งเศสนะครับชนะเดี๋ยวไปเจอกับยอดแสงไกลในรอบต่อไปนะครับเราก็คิดกันไว้ว่า ฝรั่งเศสไปเจอกับยอดแสงไกลเป็นอย่างไรบ้าง
ครับพี่น้องที่ชมอยู่ที่นี่ครับโตโยต้าขอเชิญท่านร่วมสนุกนะครับทายเลยครับว่าใครเป็นแชมป์ได้รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า1 คันฟรีครับ แค่ทายเท่านั้นแหละครับว่าใครเป็นแชมป์ เราไปชมภาพช้าครับก่อนตัดสินนะครับ ก็คงจะเห็นแล้วครับว่าความพยายามของ มูชวีและชกจากอิหร่านนั้นพยายามครับเพราะว่าด้วยช่วงชกที่เสียเปรียบค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับทำให้เข้าลำบากและท้ายที่สุดครับผู้ที่เข้ารอบนักชกจากฝรั่งเศสนะครับแอนโทนีปาโต้ นักมวย